สวัสดีครับ หายไปหลายมื้อเด้อครับพี่น้องถึงค้ายากยุ่งหลายอย่างครับผมฝนก็ตกครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันใหม่กันอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาจับงัวเปียวพอฝูงนะครับชาโลเล่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องมาเบิ่งมาฟังเบิ่งราคานำกันครับพี่น้องว่าราคาเป็นจั่งใดกะช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับมีเรื่องน้ำท่วมเรื่องหยังเข้ามาแหน่ก็งัวก็ขายอืดอยู่คือเก่าแล้วครับพี่น้องเนี่ยนายฮ้อยเเม่งมาซื้อเพิ่นเนี่ยตัวหนึ่งครับเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยมีบรามันพร้อมลูกกระทบครับตัวนี้อายุดีแล้วแล้วก็มาซื้อพ่อคุ้มฝูงคาโดเล่เพิ่นครับเพิ่นว่าเพิ่นกินหญ้าดีเพิ่นก็เลยเอาพ่อชาโลเล่มาผสมอีกว่าซั่นนี่ล่ะตัวที่เห็นแดงๆเนี่ยครับในหันข้างเนี่ยเดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งที่บอกครับว่านั่นไอ้ซื้อเพิ่นจากแต้มจากคะแนนครับอ้าวเวียงบ่ติดอีกมื้อนี้ลมคือเก่าครับพี่น้องฝนตกฝนก็ตกดีครับพี่น้องแต่ว่าทางบ้านนายฮ้อยเเม่งก็บ่ตกปานใดดอกพอเถิดๆแฉะๆดีๆนี่แหละบ่ได้น้ำได้เนี่ยปานใดดอกครับนาข้าวนาหยังก็มีน้ำขังนิดๆหน่อยๆครับน้ำก็คันแม่นบ่ตกซ้ำอีกก็น้ำคงสิบ่พอครับทางเพิ่นเฮ็ดเป็นนาทุ่งก็ไคแหน่ทางโคกนาโคกนาดอนก็บ่ค่อยมีน้ำครับปีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าสิเบิ่งชาโลเล่กันตัวหนึ่งครับอยู่ทางในพู้นน่ะตกลงกับเพิ่นแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งตัวว่ามันใหญ่ปานใดราคาส่ำใดครับพี่น้องตอนนี้ก็จังว่าแล้วพี่น้องขายออกยากยากครับพี่น้องมื้อหนึ่งซื้อข้าวห้าโตหกโตมื้อหลายก็มื้อซื้อหลายก็เป็นสิบโตครับพี่น้องคันบ่บ่มีแท้ก็ติดคอกมื้อละสองสามโตก็ได้อยู่ดอกซื้อทุกมื้อสมมุติว่าห้าโตจั่งซี้ก็ปล่อยออกสองโตครับพี่น้องยังคาคอกอยู่ก็มีครับนี่ก็พามาจับอีกแล้วมามาเบิ่งว่าสุดพอชาโลเล่ครับตัวนี้เป็นหยังครับมื้อนี้โยนก็บ่ติดจักเที่ยงัวก็บ่ค่อยแคะดอกโยนก็ค่อมไปค่อมมาอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นเคยของฉีดยาครับมันเป็นมวยครับมันถกหัวเป็นลุมทั้งพุ่นแซ่แสเลยครับทั้งในคอกเพิ่นเนี่ยเพิ่นเทปูนไว้ว่าซั่นอืมเอาตัวข้องง่ายนี่แหละก่อนนะข้องตัวหันบ่ถือก็ได้ครับพี่น้องเอานี่แหละที่เพิ่นเอามาคุ้มฝูงเนี่ยคอขึ้นเปรี้ยวแล้วครับพี่น้องเนี่ย อืมก้มหัวมันเคยเดินเสือกเดินหยังอยู่ครับมันก็ยอมเสือกอยู่ ก้มหัวยางไปแล้ว มื้อนี้คนงานก็ไปธุระธุรังกันครับ พอดีว่าอยู่ ยามมื้อแลงก็ บ่ยังบ่มีผู้ใดมากลับมาเลยครับเนี่ยนายฮ้อยเเม่งโทรหาผู้ใดก็ยังบ่มาฮอดบ้าน ก็เลยออกมา ซื้อกันเองครับเนี่ยเฮ็ดจั่งใดสิเอาขึ้นได้น้อว่าซั่นใครๆแหน่อยู่มันบ่ค่อยดื้อปานใดครับเนี่ยแต่ว่าคันไปใกล้รถแล้วก็ดึงแรงแข็งแรงครับเนี่ย สอดเสียกเข้ามาใกล้ๆคอกคอกรถก่อน ปนควายพร้อมครับพี่น้องควายมันก็บ่เฮ็ดงัวเด้อครับเนี่ยเออเลี้ยงง่ายอยู่ดอกควายเพิ่นครับมีอยู่ สามสี่ ตัวมั้งครับเนี่ยเพิ่นปนไว้กับงัวเนี่ย เอายากอยู่ครับพี่น้องพันเสา โอ้เจ้าของเพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่พุ่นครับนะ ต้องค่อยๆไปเลาะมันไปครับเนี่ย คอขึ้นเปรี้ยวแล้วครับพี่น้องเนี่ย ดึงบ่อยู่ดอก ต้องให้มันย่างไปก่อน พันเสาไปก่อนครับพี่น้องเนี่ยโยนโยนเกือบไปก่อน <laughs> มื่นอีกแล้ว นี่ ลูกซ้ายเพิ่นเข้ามาไล่ดากซอยไว้นะครับบ่มีคนมาซอยในห้อยแม่ง มาไล่ก้นมันออกให้เนี่ยควายก็วนไปวนมามันก็บ่เฮ็ดงัวเด้ครับเนี่ย จังว่าแล้วมันของมันเคยอยู่นำกันครับพี่น้อง ชาโลเล่ยังอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อยังบ่ได้ปล่อยไปดอกชาโลเล่กับไอ้ ตัวแดงนี่นายฮ้อยเเม่งส่งไปขุนแล้วครับตัวแดงนะแต่ชาโลเล่ยัง ยังคาอยู่ครับเนี่ยคันมีผู้ใดติดต่อมานายฮ้อยเเม่งก็ ก็ปล่อยได้ก็ปล่อยครับ อืมตัวนึงมาพานไปทำครับสิเอาตัวนึงกับตัวนึงก็แต่มาเข่าเนี่ยบ่ได้เอาตัวนี้เด้อครับเนี่ย เอาหัวมาข้างกันกับตัวที่เอาเราบ่เข้ามาติดตัวแม่ครับแล้วดึงออกครับพี่น้อง ข้อเพิ่นก็มีแต่แม่งัวพอเบิ่งได้อยู่ดอกครับเนี่ย สวยๆงามๆหลายตัวอยู่แต่นายฮ้อยเเม่งว่าเบิ่งเอาพอชาโลเล่มาทับก็ บ่เข้าท่าปานใดดอกครับเนี่ย มันบ่ได้สองอย่าง คันแม่นเอาพ่อบรามันแดงๆมาทับก็สิออกลูกมา แดงๆก็ออกเป็นตัวแม่ตัวผู้เนี่ยก็สิได้ ขายได้อยู่ครับ ก็จะได้เพิ่มไปอีกอันนี้มันก็สิเป็นลูกลูกชาโลเล่ผสมบรามันนะครับเนี่ยนะลูกมันนะชาโลเล่ผสมบรามันข้างแม่มันนะครับนะ มีมีแม่เล่ตัวนึงเด้อครับกินยาดีๆตัวหั่นนะน้องให้แบ่งมาเบิ่งงัวเพิ่นอยู่เรื่อยล่ะ ควงตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่นี่แหละ ความหน่วยเกิดขึ้นอีกแล้ว พูดนะคุณมันลมครับควายมันนอนนะคุณนะลงไป จมมันมีบอนแองควายนอนพร้อมเนี่ยแม่งัวเพิ่นนะงามๆครับเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นจะหาพ่อตัวไม้เขาเนี่ยลูกผสมครับพี่น้องย่างมาเนี่ย พ่อเล่ตัวที่ว่าผมจับไปนะ นี่แหละมันก็เป็นลูกจังซี่แหละนอแค่ลูกจังซี่แหละครับได้อะ ออกมาก็บ่สวยงามดอก เพิ่นก็สิเปลี่ยนพ่อใหม่ว่าซั่น เบิ่งทรงงัวสิคล้องง่ายครับพี่น้อง แต่ว่ามันติดเสาติดหยังอะวนไปวนมามันฉลาดครับตัวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นก็เคยคล้องมันฉีดยาอยู่ว่าซั่น นี่ครับชาโลเล่ขึ้นมาแล้วเด้อครับพี่น้องเนี่ย แล้วค่อยแบ่งให้เด็กน้อยเพิ่นไล่ดากให้ แล้วค่อยเลาะมามันก็ขึ้นรถง่ายอยู่ดอกครับเนี่ย มันเคยขึ้นรถขึ้นลามาครับเนี่ยพอมาใกล้ๆฮอดท้ายรถมันก็ก้าวขึ้น ตอนนี้เพิ่นว่าชาโลเล่ที่ขึ้นไปมันหญ้าบ่ค่อยมีครับเพิ่นว่ามัน หญ้าเหี่ยนตอนนี้เพิ่นหาบ่อนปล่อยบ่ได้เขาเฮ็ดของหมดตอนเนี้ย เขาหว่าน ไถเฮ็ดกระพุ้งข้าวโพด เพิ่นก็พอได้แทะได้เล็มหญ้าอยู่มันยุบลงมาหน่อยแต่ก่อนนายฮ้อยแม่ก็เห็นครับอ้วนตึ๊บตอนนี้ก็ยุบลงมา เป็นอ้วนอ้วนสำเลาครับพี่น้อง เบิ่งแต่ก่อนนี่ก็เบิ่งจากสายตาเด้อพี่น้องกะเอา บ่ได้ไปสั่งบ่ได้ไปหยังดอกกะกะเอา กะเอานายฮ้อยแม่งก็ว่าตอนนี้ก็น่าสิมีอยู่ ใกล้ๆเจ็ดร้อยหรือเจ็ดร้อยน่าสิได้อยู่ครับพี่น้อง เจ็ดร้อยกิโลนะครับเบิ่งเบิ่งจากสายตาว่า เคยเอาไปสั่งอยู่ครับพี่น้องก็นี่ก็เปรียบเทียบตัวเอา เอาตาสั่งครับบ่แม่นเอาเอาเอาตาชั่งครับ เอาตาสั่งเอากะประมาณเนาะครับพี่น้องคือจังเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดหยังละกะเอา เคยไปสั่งไปหยังแหน่มันก็บ่แม่นปานนั้นดอกพี่น้องกะกะกะเอาคร่าวๆหั่นล่ะ บางเที่ยก็ใกล้เคียงบางเที่ยก็เกินจักหน่อยบางเที่ยก็ขาดจังว่าล่ะ บวกลบกันสิบ สิบโลยี่สิบโลอยู่ประมาณประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ย้ายบ่อนไป ย้ายบ่อนไปไปสั่ง บ้านเฮามื้อนี้ ย้ายไปอีกจักยี่สิบ สามสิบโล ไปสั่งมื้อใหม่ได้ยุบอีกเป็นยี่สิบโลไปแล้วครับพี่น้องนายฮ้อยแม่งลองสั่งเบิ่งอยู่ ย้ายจากคอกมันไปจังซี่แล้วก็ไปสั่งเลยจังซี่ สมมุติได้เจ็ดร้อยจังซี่ตกมื้ออื่นมาย้ายไปอีกจักยี่สิบ สามสิบโลนี่ก็ไปสั่งเบิ่งยุบแท้พี่น้องหายไปแท้ละ สิบโลยี่สิบโลมีแน่นอน ก็ให้มันกินปกติแหล้วครับพี่น้องมันก็กินบางเที่ยมันก็ผิดที่ผิดหยังมันก็ บ่ให้กินอาหารกินยาปานใดมันก็ มีการยุบแล้วครับเนี่ยนี่บักแดงกำลังแย่ขึ้นไปครับเนี่ยเจ้าของเพิ่นเอา ไม้แย่กันให้อยู่ตัวนี้ก็ พุ่นละเด้อผมว่าก็ได้พี่น้องสิได้น้องสองแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยสองตัวครับพี่น้องเนี่ยบวกค่ายังเรียบร้อยแล้วค่าเพิ่นให้เด็กน้อยซอยไล่แล้วก็ค่าในนุ่งในหน้าเพิ่นบวกแล้วสองตัวนี่ห้าสิบห้าแต้มครับห้าสิบห้าคะแนนครับพี่น้องเบิ่งเอางัวทุกมื้อนี่ครับเนี่ยนายฮ้อยแม่งเบิ่งแล้วว่ามันต่ำกว่าเนี่ยพุ่นล่ะครับก็จักสิเฮ็ดจังไดบุเนี่ยไปปลายทางมันเป็นจังซั่นครับพี่น้องเพิ่นก็ว่ามันลงอีกแล้วยิ่งหน้าฝนมาก็ยิ่งขายออกยากตอนนี้อยู่ในคอกนายฮ้อยแม่งก็เหลืออยู่จากประมาณยี่สิบกว่าตัวมั้งครับเนี่ยปล่อยบ่ออกครับพี่น้องเนี่ยคนหาซื้อมาก็เอาแต่งัวน้อยครับงัวใหญ่ก็ยังบ่เอาอีกงัวใหญ่ซื้อไปบางเที่ยกับแม่ลูกเพิ่นก็ให้ขาดทุนให้หลุบราคาครับจักสิว่าจังไสขายไปก็สิขาดครับพี่น้องว่าถูกไปแล้วก็ยังมีถูกอีกกว่านี้อีกเสร็จบ้านนั้นก็มาขึ้นอีกตัวนึงนี่ก็พ่อพันธุ์บ้านเพิ่นนะครับเนี่ยเพิ่นต้องการใส่ตังค์ว่าซั่นเนี่ยทับได้อิหยังได้ปกติครับพี่น้องตัวนี้บรามันหัวโล้นครับแต่บ่ได้มีเป็นเลือดร้อยนะครับพี่น้องลูกฝูงธรรมดาแต่มันผสมมาดีเนี่ยหนังยานดีครับพี่น้องเนี่ยที่ขายตัวแม่ลูกก็เสียดายตัวท้องก็เสียดายครับพี่น้องเนี่ยงัวเพิ่นก็บ่เหลือจักกี่ตัวเขาจะเลี้ยงอ้วนดีแท้ๆเดี๋ยวงัวบ้านในห้อยแบ่งตัวใดปล่อยบ่ออกถอดบ่ออกก็เขาให้หลุดก็ให้ขาดทุนก็สิเอาสิเอามาให้ลงให้เพิ่นจ้างเพิ่นเลี้ยงนี่แหละครับเนี่ยเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยครับเนี่ยให้ลูกมันใหญ่ขึ้นก็จังได้จับไปขายใหม่ขายตอนนี้ก็ลุบหลายครับขาดทุนหลายครับพี่น้องเนี่ยก็ซื้อวังหน้าที่ว่าฝนบ่ลงปานใดก็พอฟังอยู่พอได้กำไรนิดหน่อยอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ก็เขาให้ลุบให้ยุบหลายมีแนวโน้มว่าจะขาดทุนครับพี่น้องต้องปล่อยมาเลี้ยงก่อนนี่เพิ่นต้องการใส่ตังค์ครับพี่น้องก็เลยมาเข้ามาซื้อให้เพิ่นซื้อกันอยู่ประจำครับพี่น้องเนี่ยคุยกันบ่ยากดอกอืมมันเคยเป็นคออยู่ครับพี่น้องเนี่ยก็พอดึงมาอยู่ดอกเดี๋ยวค่อยๆไล่ค่อยๆแย่มันเอาครับพี่น้องอย่าไปฟ้าวมันหลายเฮ็ดพองัวได้ครับเพิ่นก็ทับงัวอยู่ครับพอสุดเนี่ยทับไปหมดแล้วเนี่ยทับท้องไปหมดแล้วซุ้มออกใหม่ก็มีเดี๋ยวเพิ่นว่าหาใหม่ว่าซั่นคันสิขายตัวน้อยมันก็ได้หน่อยขายตัวเดียวมันพอไปโลดว่าซั่นเดี๋ยวมีตังค์ไว้หาซื้อมาเลี้ยงใหม่ลูกเพิ่นเฮ็ดงานต้องใช้เงินหมุนครับจ้างคนงานอยู่เพิ่นเป็น พาคนงานจับไก่จับหนังนะครับเนี่ย วันนี้ก็ต้องใส่เงินหมุนออกไป ให้ลูกน้องเพิ่น พาว่าลูกน้องเพิ่นจับไก่ว่าซั่นเพิ่นได้เงินมาสุดใดเพิ่นเหลือเพิ่นก็ เอามาซื้องัวลงให้พ่อเฒ่าเพิ่นเลี้ยงจังซี่แหละครับเนี่ย อืมทางให้มาบ่มาก็ล่ะมาแล้วครับสวยครับพี่น้องตัวเนี้ยครับเนี่ย ทักมาได้นะครับพี่น้องเด้อเนี่ยเอาไปคุ้มฝูงได้ผู้ใดบ่ต้องการงัวแดงครับเนี่ย เนี่ยหนังดีครับ อายุก็ยังบ่เฒ่าครับเนี่ยอายุยัง งัวยังบ่ฮอดสามสิบเดือนดีมั้งครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นายฮ้อยเเม่งก็เคยเห็นมาแต่น้อยอยู่เนี่ย เนี่ยรูปร่างดีครับ ราคาเบาๆครับพี่น้องเนี่ยตัวนี้ ยี่สิบแปดจุดห้าคะแนนครับเนี่ยยังบ่ได้บวกหยังเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยากได้ก็ ถามได้ครับบ่ไกลไปส่งกันคันไกลก็เอารถมาใส่เอาครับพี่น้องจะได้บวกกันหน่อยๆ มีรถมีลาก็มาใส่กันโลด เจ้าของเพิ่นให้ให้เจ้าของเพิ่นดึงนะครับเพิ่นก็ซอยในห้อยฮ้อยเเม่งดีครับเนี่ย คันนายฮ้อยเพิ่นบ่มีงานก็ มื้อใดคนงานนายฮ้อยเเม่งบ่อยู่ไปใดไปธุระก็เพิ่น นายฮ้อยเเม่งก็เคยมาจ้างเพิ่นไปขึ้นซอยอยู่ครับเพิ่นขึ้นเป็นครับเจ้านี้ บวกกันเบาๆครับพี่น้องเนี่ย เอาไปเฮ็ดคุ้มฝูงได้ครับคันบ่คิดหยังหลายว่าเนี่ยหนังมันดีครับพี่น้องเนี่ย ก็ยังใหญ่ได้ไปอีกหลายเติบอยู่ ผู้ละทับได้อีกประมาณ หลายปีอยู่ครับพี่น้องคันก็จักสองปีก็พอแล้วล่ะไปเฮ็ดโพงงัวก็ได้ สองปีสามปีก็พอแล้ววันนี้ลูกมันก็ใหญ่ขึ้นก็ได้ถอดออกครับพี่น้อง ตัวนี้ ยี่สิบแปดจุดห้า คะแนนครับบวกกันหน่อยๆครับพี่น้องเนี่ยอยู่ในคอกก็ยังมีละให้เรียกหลายครับถึงมีถึงงัวรุ่นงัวหยังก็นายฮ้อยเเม่งคงจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับมื้อนี้ ว่ามันสิโดนไปโพดว่าซั่น มีประมาณจักยี่สิบกว่าโตไปแล้วครับตกสามสิบโตไปแล้วครับพี่น้องให้เรียกกันงัวรุ่นบรามันแดงหัวโล้นก็มีครับแม่แม่ลูกก็มีครับ ครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ถือลงหลายครับนายฮ้อยเเม่งมีสิทธิ์หลุดจากจุดนี้แหละครับเนี่ยซื้อมาก็จะมีสิทธิ์หลุดคือกัน เดี๋ยวก็สิ ต้องรอราคารอให้มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยครับสิบ่ได้